โปรดมาเที่ยวที่เต็นท์ของฉัน
เต็นท์ของฉันมีอะไรคะ
เต็นท์ของฉันจะมีอะไรที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจ
คนป่วยโรงพยาบาล คนสวยอยู่ภูกระดึง
เออ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Nuini Channel นะคะ ใครเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนุ้ยด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะนุ้ยก็จะมาพาทุกคนไปขึ้นภูกระดึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่า vlog นี้จะทำเป็นไม่ได้ทำเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการขึ้นมากมายเพราะเห็นคนทำเยอะแล้ว คลิปนี้จะเป็นมุมสนุกๆนะคะ ของการขึ้นภูกระดึงกับเพื่อนนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้เป็นเช้าข้อมูลอัปเดตเป็นเช้าวันที่สามธันวาคมสองห้าหกสี่สำหรับใครที่ จะมาเดี๋ยวท้ายๆคลิปเราจะอธิบาย วิธีขั้นตอนต่างๆให้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เวลาประมาณตีห้าแล้วนะคะ พวกเราก็มาถึงอุทยาน
เนี่ย
<laughs> พวกเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเรียบร้อยแล้ว แม่อ้อนปักจี
ผู้ร่วมทริปนะคะ ผู้ร่วมทริปความเหน็ดเหนื่อย อันแสนยาวไกล
พิ มพี่พิม
ค่ะคุยกับคนนี้คือนะคะคนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้น สวัสดีค่ะก๊อตจิ
ดูสวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
รอคิวเอ่อหากระเป๋าค่ะ
อืมรอลูกหาบอยู่ค่ะ
เรามาตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
เรามาแต่ตีห้าตีห้าครึ่ง
อืม ดึกเช้ามาก
ตีห้าครึ่งตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วค่ะ
หกโมงแล้วกำลังรออยู่นะคะ
กำลังรอค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราลูกหาบไม่หมดนะคะ ได้ช่างแล้วนะคะ เออกระเป๋าเราเยอะมาก กระเป๋าเราเยอะมาก <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยที่หิ้วลูกหาบคือดีใจมากเพราะเราเอาชุดแบบ
ตื่นเต้นไหมคะ
final ชุด prelim มาหมดเลย
เนาะ ถ้าให้ถ้าให้เอาขึ้นไปนี่ไหวไหมคะ
ก็
เอาขึ้นไปเอง
ก็คิดหนักอยู่นะคะเพราะว่าหลายใบมากยิ่งกว่าน้ำตาลไปฟิลิปปินส์
ให้เลือกระหว่างเอาขึ้นไปเอง เอาขึ้นไปเองกับกลับบ้านอ่ะ
ยิ่งกว่าไปอะไรนะอิสราเอล
ก็จิให้เลือกระหว่างเอาขึ้นไปเองกับกลับบ้านอ่ะ
อะไรคะ เอาเอากลับบ้านดีกว่านะคะเพราะกลับเขาเกรงว่าถ้าเอาขึ้นไปมันจะมีความออกหน้าลอกออกมานะคะเพราะว่าจะหนักมาก อืม
ปฏิมอมนะคะ
วอร์มค่ะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีการ
ได้นะคะ แล้วมาดูความฟิตของก๊อตจินะคะ เราดูตอนนี้
ค่ะนี่
วอร์มแรงมาก
เดี๋ยวรอดูว่า ตอนขึ้นจริงจะเป็นยังไง
ก็ต้องนะคะอะไรยังไงเรื่องสาวสาวแรกแรกเรแยมนะคะ
สาวแรงแย่มันจะมาพลิกที่ภูกระดึงนะ
อืม จบ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ภูกระดึงนะคะ นี่คือชุดของสาวๆ ขอดูชุดอีกรอบได้ไหมคะ โอ้โห นี่คือชุดขึ้นภูกระดึงนะคะ อ่าดูฟิต อ่ะ อ่ะ ฟิต เออ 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 ฟิต เออ
ดูชุดสีดูชุดสีว้าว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 
นุ้ยเดินคทากรแบบนี้
น้องนุ้ยผู้นำทริปนะคะ น้องนุ้ยน้องนุ้ยเป็น leader นะคะ ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่อ้น
อ่าตอนนี้ก็ก็อยู่ตรงอ่าตีนภูนะคะอ่ากำลังจะกำลังจะเข้าไปนะอันดับแรกเราต้องไปไหว้พระก่อนนะคะ นี่ค่ะตรงเนี้ย
มีสมาชิกมาเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันนี้อันนี้คือ <laughs> พี่ยุยค่ะ
พี่ยุ้ยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสมาชิกน้องน้องชาย
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
บูมบูม
บู
บูมนะคะ
ถ่ายรูปรวม
ปอนครับ
พี่ปอนนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงนะคะ
มาค่ะ มาถ่ายรูปรวม
เออเออ อันนี้คือเพิ่งทางเข้านะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วเทีมแล้ว
เออ เออ เดียวเนี่ย
เป็นไงคะเป็นไงบ้างคะน้องนุ้ย first time
สบายค่ะ สู้ๆค่ะ
พร้อมเซิร์งไหม
พร้อมค่ะ แต่เราจะมาแบบชิวๆนะคะ เราจะไม่เร่งเครื่อง เพราะเราเคยได้ยินคนเขาแนะนำว่า ห้ามเร่ง ห้ามเร่งฝีเท้า ห้าม ห้ามฝืน เพราะแรกๆเราเราอาจจะมีกำลังอยู่ แต่ว่าถ้าเราเร่งเครื่องมันมันจะทำให้ มันจะทำให้แบบร่างกายเราเสียพลังงานไปเยอะแล้ว พอใกล้ๆถึงเนี่ยเราจะไปไม่ไหวนะ
ใช่
เราก็เลยต้องค่อยๆเดินนะคะ
สภาพตอนนี้กับตอนนั้นถามว่าทางเดินก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า สภาพร่างกายของคนเรามันก็มีการ รู้สึก เพราะฉะนั้นนะคะจะมาเป็นนักเดินภูกระดึงเหมือนกันไม่ได้ อ่าเอาค่ะน้องนุ้ยค่ะเอาไปค่ะ ความห่าวนะคะต้องให้น้องนุ้ยนะคะ ความห่าว
วันนี้รับบทเป็นพนากรนะคะ
ผู้นำทางอะไรแตกตื้น
โยนอีกรอบนะคะ
เหนื่อยมากแม่
กิโลนะคะ แค่เดินแค่
ก็โยกไปเลยสิ เราจะจำลองสถานการณ์เป็นขบวนแห่บุญขบวนแห่บุญบั้งไฟนะคะ เออยอมแล้วเออ
นี่ นี่ ต้อง enjoy ไปด้วยนะคะ ต้องมีความ joy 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 เออ อารมณ์เหมือนรถแห่นะคะ
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้สภาพก็คือยังไม่ถึงซ้ำแหกเลย อยากบอกความรู้สึกตอนนี้ว่า มันเหนื่อยมากๆอะทุกคน มันเหนื่อยแบบ มันเหนื่อยเหมือนเราไปวิ่งมาเป็นกิโลอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนก็จะนอนพักนั่งพักกัน ตอนนี้เราก็มาถึง หนึ่งกิโลเมตรแรกแล้วนะคะ นี่นะคะ
เหนื่อยไหมคะซ้อมแหก
เหนื่อยมากเหนื่อยแบบ สภาพแบบไม่ไหวอะ
ระยะทางมันไม่ไกลหรอกค่ะ แต่ว่าการเดินขึ้นภูเขามันเป็นมันไม่ใช่ทางราบค่ะ มันเป็นทางอ่า
ใช่ค่ะ มันเหมือนเราไปวิ่งมาแบบไกลมาก
หินภูเขา
จริง ๆ แล้วอ่ะมันเหมือนจะเหนื่อยนะ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันใกล้จะถึงอ่ะ มันแป๊บเดียว
ทริคนะคะ นี่จะบอกทริคก้าวขาสั้นๆ อย่าก้าวขายาว ถ้าก้าวขายาวมันจะทำให้เราใช้พลังงานเยอะ ถ้าก้าวขาสั้นเหมือนกับเราทอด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 ไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะทำให้เราไม่เหนื่อย
ใช่ค่ะ อันดับแรกถ้าเรามาถึงซัมแฮก ตอนนี้เห็นรีวิวมาเยอะมาก เราต้องไปกินแตงโมนะคะ กินแตงโมกันเถอะ
ใช่ไปกินแตงโมกันค่ะ
แตงโมที่นี่มันจะอร่อยกว่าแตงโมข้างล่างมาก เพราะว่าเราเหนื่อยมากเรามากินแตงโมแล้วมันรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
สิบบาท
ใครบอกว่าอย่ากินหนักนะ
กินคำเดียวแม่
<laughs> คำเดียวอะไร นี่หมดไปสองถ้วยแล้วนี่ไหนบอกว่าอย่ากินหนักไงคะ นักเดินทางตัวยง
ก็มันหิวอ่ะ ก็มันหิวอ่ะแม่
ฉันอยากกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน
นะ ช่วยด้วย ขอสัมภาษณ์บรรยากาศพี่พิมพ์หน่อยค่ะ
พี่มากี่แก้ว
เอาแก้วเดียวค่ะแม่ หนูโดนลักพาตัว
ถึงซ้ำแห้งแล้วรู้สึกยังไงคะ
เหนื่อยมากค่ะ
หนูว่าก็ล้างมือเกือบ
ฉันอ่ะรู้ไหมถ้าน้ำแข็งมากินอะไรจะมีโค้กซีโร่
พี่ยุ้ยเป็นยังไงนะคะซ้ำ
รู้สึกว่า ก็คืออยากกินข้าวอยู่นี่ก็ลงเลยค่ะ
แต่นั่งอยู่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่นะคะ คนดูอร่อยมากเพราะว่าเป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุด
กับข้าวชั้นสูงค่ะ ถ้าใครไม่มาไม่มีสิทธิ์ที่จะที่จะได้กินกับข้าวชั้นสูง
เอ้าทำไมทำไมมาภูกระดึงต้องเซ็กซี่ขนาดนี้คะ
ทุกวันคือรันเวย์ ถามเจ๊พีมค่ะ เจ๊พีมเป็นคนนำแฟชั่น เจ๊พีมนะคะ เจ๊พีมคมนำแฟชั่นความ เซ็กซี่อยู่อ่ะ
แม่มันหนาวมากเลย
โอ๊ย
ภูกระดึงมันหนาวมากเลย
เย้ อารมณ์
เป็นไงบ้างคะน้องหนุ่ย
อุ้ยรู้สึกว่าซ้ำเออ <laughs> รู้สึกว่าซ้ำที่สองมันสบายกว่าซ้ำแรกนะ
ใช่ เราจะไกลกว่าด้วยมันใกล้ๆกันนี่ซ้ำแรกมันไกลเฉย
สำหรับใครที่จะมาภูกระดึงนะคะซ้ำแรกมันจะมันจะชันแล้วมันจะเหนื่อย แล้วแต่ซ้ำที่สองเนี่ยให้ทุกคนสังเกตทางนะคะ มันจะเป็นแบบ
ทางเรียบ
มันเป็นทางเรียบมันมันไม่ชันเท่าเท่าเท่าซ้ำที่หนึ่งดังนั้นสู้ค่ะทุกคน
สู้ค่ะทุกคนโซลยา โซลยาสู้
เราจะโยน
โซลยาสู้
วันนี้มาเพื่ออะไรนะคะ
แอล จี บี ที คิว ค่ะ
มางานปลายมัน งานปลายมัน
พี่นุ้ยเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ได้อะไรเอ่ยได้อะไรกิน
วันนี้
นี่น่ารักอันนี้น่ารักเออ
จะได้พุทราหรือว่าหมักทันนะคะ
พุทธันจากสวนที่หน้าบ้าน
ใช่ค่ะ เราคือแบบ ไปไปปิกนิกไปเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามากินนะคะ
แล้วมีไม้กันเทาด้วยเหรอ แล้วสั่งไม้กันเทาด้วย ไม้หนึ่งเริ่ม เออ
ไหน ว้าวเราเจอบาร์บี้ เราเจอกระเป๋าของเราแล้ว
นี่นะคะ
ต่อไปก็คือซัมกอก
ใช่ค่ะ
อีกสี่ร้อยสี่สิบ
สามนะคะก็คือ ซัมกกอกนะคะ เย้ ไปต่อกันค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินทางมาถึงซัมที่สี่แล้วนะคะ ก็คือซัมกอซาง มืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะมีร้านค้าคล้ายๆซัมแห้ง เลย
เป็นแตงโมที่อร่อยมากนะคะ
ถึงแล้ว ใช่ นี่เราถึงพรานพรานแปรนะคะเราไม่รู้ว่าเราอ่านถูกไหม เราก็จะไปต่อเลย เราก็จะไปต่อเลยนะคะเพราะว่าอีกสี่ร้อยสี่สิบกิโลเมตรถึงเอ้ยสี่ร้อยสี่สิบเมตรถึงซัมกกว่านะคะ นี่ ไปต่อค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึง ซัมกกว่าแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าร้านกับข้าวขายเหมือนเดิม ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซัมกกว่าแล้วนะคะ คุณแม่บอกว่ามาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังแวะเติมพลังนะคะ กินไข่ เชนที่กันเลิศมากอ่ะเชนทีมไป
และแล้วเราก็เดินทางมาถึง ซำกกไผ่นะคะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ต้นไผ่ เขาก็เรียกว่าซำกกไผ่นะคะ ถึงแล้ว เฮ้ย ซำกกโดนอีกสามร้อยเมตรเอง แล้วเราก็มาถึงซำกกโดนแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะซำกกโดน ซำแค่หลังแต่เหลืออีก หนึ่งกิโลเมตรนะคะ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เราก็ถึงซำแค่แล้วนะคะทุกคน นี่ สำหรับซำนี้เราจะ กินไอศครีมนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึง บันไดคู่แรกแล้วนะคะทุกคน
นี่นะคะ บันไดคู่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ ถึงหลังแปรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะคะ พี่พิมพ์ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ เที่ยงห้าสิบเอ็ดนะคะ ตอนนี้เราลืมแล้วว่าเราขึ้นมาตั้งแต่กี่โมง ตอนนี้เที่ยงห้าสิบเอ็ดแล้ว เราเพิ่งถึงหลังแปรนะคะ ก็ถือว่าเราเก่งอยู่นะ เราจะมาต่อแถวถ่ายรูปนะคะ
ยังไม่ต่อไหมคะก่อน
เหรอนี่ไงก็ต่อตรงนี้แล้วก็ นี่นะคะ หลังแปรถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
นี่ไงให้บอก
ตอนนี้เราก็ถึงเต็นท์แล้วนะคะ แม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ให้ค้างอะไรก่อน
ถึงเต็นท์แล้วนะคะน้องนุ้ยเป็นไงบ้างคะ
ชิลมากเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลยปวดขามากเลยค่ะ มาถึงก่อนน้องนุ้ยเป็นชั่วโมง โอ้ยรอนานมาก
ไม่รอเลยนะคะ
กินไม้รอแล้ว
เออ เออ ถามหน่อยว่ารีบขึ้นภูกระดึงเนี่ยรีบมานอนเต็นท์เหรอคะ กลัวเต็นท์หายเหรอคะ
รอผู้ชายค่ะแม่
ไหนผู้ชายไม่มีหรอก
ทำไมจะไม่มีดิวกันไว้แล้ว
ได้เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะอัดคลิปนะคะ
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยปวดขา
เออเฝ้าเต็นท์เหรอคะวันนี้
เฝ้าเต็นท์ค่ะ เป็นระบทนางเฝ้า เปิดเต็นท์ไว้อย่างนี้แล้วก็แก้ผ้ารอ
นี่นะคะ คนละเต็นท์เลย
อุ้ยแม่เมามอยไป
แรง
เต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ของเพื่อนนะคะ ของพี่ที่มาด้วย
งงอ่ะทำไมต้องอยู่คนละเต็นท์นะคะ ทำไมต้องอยู่คนละเต็นท์อ่ะ
มันอาจจะมีเต็นท์ standby เกิดขึ้นนะคะ เต็นท์ว่างเต็นท์
เป็นไงบ้างคะน้องนุ้ย
ก็รู้สึกว่าก็คุ้มนะคะที่แบบขึ้นมาอย่าง
ครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะมีครั้งต่อไปค่ะ เพราะความคัน
มาอีกค่ะ
อ่ะเจ๊พีมเป็นไงคะ
แม่หนูเหนื่อยมากหนูตัวแต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาอีกเพราะหนูมาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะครั้งนี้
ใช่ไหมแรงศรัทธาศรัทธาว่า
ศรัทธาแล้วหนูก็ เชื่อเชื่อเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ดค่ะ
ใช่ไหม
แล้ววันนี้หนูมีความ ตั้งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจมาด้วยแล้วหนูก็คาดหวังมากๆในภารกิจครั้งนี้ของหนูเพราะหนูอ่ะมาจากหน่วยลับของ เอส ไอ ซี ค่ะ
อ่า
มาเป็นทำภารกิจลับของเราวันนี้
อ่าโอเค มีเต็นท์ว่างนะคะ
เออเราก็จองเต็นท์เป็นเต็นท์ใหญ่นะคะ อยู่รวมกันนี้นะคะเป็นเต็นท์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะคะทุกคน
นุ้ยช้ามาก นุ้ยช้าตลอดเลย
แม่อ้นเร็วมาก
จริง
ปกตินี่ขึ้นเจ็ดโมงถึงสิบโมงอันนี้สถิติคือแก่แล้วรู้สึกรู้เลยว่าแก่แล้ว
ไม่เรื่องถุงเท้าอะ
นี่ขึ้นกี่โมง
ไม่มีหรอก
เราขึ้นกี่โมง
ก็ท้องการแปดโมง
ขึ้นแปด
ขึ้นแปดโมง
อืม
ถึงถึงบ่ายอะ
แปดโมงถึงบ่าย ถึงบ่าย ถึงบ่ายกว่าๆก็ว่ากี่ชั่วโมง
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้า
ห้าชั่วโมงก็ถือว่า
โอเคนะ
โอเค แต่ว่าแต่ก่อนนะคือสามชั่วโมงถึงแล้ว
แม่มันเกินไปสามชั่วโมงอะ
เอาจริงเคยทำสามชั่วโมง
นะคะเราก็เดินมา ดู ร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่อยู่บริเวณจุดกางเต็นท์นะคะ
เปิดมา
ขอสโลแกนใหม่หน่อยนะ
โปรดมาเที่ยวที่เต็นท์ของฉัน
เต็นท์ของฉันมีอะไรคะ
เต็นท์ของฉันจะมีอะไรที่ทุกคนตื่นตาตื่นใจ
มีมะนาวหาวมะนาวโห่
เลิศนอกจากนั้นแล้วนะคะ ขึ้นมาภูกระดึงก็จะเจอภูที่เด็ดกว่าภูกระดึง
พี่อ้นพี่อ้นเรากำลังเดินทางไปไหนคะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศบนภูกระดึงนะคะพี่อ้นตอนนี้อุณหภูมิประมาณกี่องศาคะ
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวดูแต่ว่าหนาว
ให้พี่อ้นรบกวนดูให้หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อุณหภูมิ
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้าองศาค่ะ
สิบห้าองศาซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลย ใช่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ดีกว่าหนาวมาก
มันหนูว่ามันมันพอดีอ่ะ มันไม่ได้หนาวเกินไปนะ
ไปกินหมูกระทะกัน
กินหมูกระทะใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศมันเป็นแบบนี้บรรยากาศดีมากๆสิบห้าองศา
ดีดีกว่าตอนที่อ่ะดีกว่าตอนดีกว่าตอนอ่ะสิบปีที่แล้ว
นี่นะคะเราก็ได้
นี่สวยอ่ะมัน
ร้านหมูกระทะแล้วพี่โอนเราอยู่ที่ร้านอะไรคะตอนนี้
ไม่รู้อ่ะร้านแรกเลยอะไรร้านอาหารทอบริการป้าแป๋ว
ป้าแป๋ว
ค่ะค่ะหมูกระทะ ที่ภูกระดึงนะคะ ชุดละเท่าไหร่นะคะ
ชุดละห้าร้อย
ชุดละห้าร้อยนะคะ
ค่าขนหมู
ค่าขนหมูคุ้มก็ถือว่า ให้เนาะเท่าไหร่ก็ให้
ใช่เพราะว่าอยาก เราได้สั่งปลาท่องโกะด้วยไหมไม่สั่งคือ
อันนี้ของ
เชีย
น้องไง
เชียร์บลูทูธ
แอบอยู่
แล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค้างไว้ค้างไว้
น้ำเต้าหู้
กระเทยจะเยอะนิดนึง
เย้
สวยเยอะนิดนึง
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เป็นคืนแรกของพวกเรา พี่โอ้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอามาดูซิลงกันยังไง ลงคลิปเหรอ
ความฮักที่เคยได้จากน้อง
บินไปคือนกเจ้า
ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หากเขาดีอยู่คนละคำฟ้า
ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่ม ตอนนี้ก็คือทุกคนเงียบมาก ตอนนี้นุ้ยก็เดินมาเข้าห้องน้ำนะคะ ด้วยหลอดไฟนี้ทุกคนดู <laughs> หลอดไฟนี้ช่วยเราได้เยอะมากเลย จะแขวนไว้บนเต็นท์ก็ได้แล้วก็ พามาห้องน้ำก็ได้เห็นไหม